รอบนี้เนี่ยยังไง คนจีนแห่กันซื้อทองแน่นอนเพราะว่าอั้นไว้อยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นธรรมเนียม ของคนจีนอยู่แล้วนะคะว่าเขาก็ต้องให้ของขวัญของรางวัลอะไรเป็นทองนะคะตอนนี้ทองก็สดใสมากแล้วก็ การที่เงินเฟ้อมาถึงจุดที่ พีคแล้วแล้วก็ขยับลงเนี่ยค่าเงินอ่อนค่าคนก็ทิ้ง ใช่ไหมคะ
ครับ
คนทิ้ง US แล้วก็หันมาถือทองที่เป็นสินค้าคู่เทียบสินทรัพย์คู่เทียบนะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่บอกว่าเอ้ยทำไมทองช่วงนี้ขึ้นหนักมากเลยนะคะแล้วก็ขึ้นเร็วและแรงผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะน้องเช็ค
ครับก็คนทิ้งทองไปซื้อดอลลาร์นะครับก็30วันย้อนหลังนะครับให้ผลตอบแทน 6.02% เลยครับ
นี่ถึงวันไหนคะเนี่ยล่าสุดเลยใช่ไหม
นี่ถึงวันที่20ครับมกราคมนะครับ
ค่ะถือว่าเยอะนะคะ
ครับ6เดือนย้อนหลังครับ 13.41% ครับ1ปีย้อนหลังนะครับ 4.59% ครับ
ก็ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็จะมี2กลุ่มนะคนที่ลงทุนในทองก็คือ ลงตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วก็ถือเป็นทองแท่งถือเป็นทองที่เป็นเครื่องประดับไว้แล้วก็ไม่ซื้อไม่ขายนะคะกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มนึงแล้วก็ถือเป็นในรูปไทยบาทเนาะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะถือในกอง
ครับ
SPDR Gold Trust ถือในกองรูปแบบของการลงทุนหรือว่าเข้าไปซื้อ Gold Online นะคะอันนี้แต่การซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องค่าเงินมาเกี่ยวข้องนะคะดังนั้นในช่วงนี้ถ้าเราจะหาจังหวะเข้าซื้อทองหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องดูว่า แหล่งที่เราจะซื้อคือมาจากตรงไหนเป็นกองทุนหรือว่าเป็นการซื้อตรงแล้วก็ตัว exposure ที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยมันเป็นรูปแบบของไทยบาทหรือว่า USD นะคะเพราะว่า ค่าเงินเนี่ยจะมีผลกระทบกับผลตอบแทนเราค่อนข้างมากคนที่ถือเป็นไทยบาทไว้จะรู้สึกว่า มันไม่ได้ประโยชน์เลยกับในช่วงนี้ที่ทองโลกขึ้นนะคะเหตุผลหนึ่งเพราะว่าค่าเงินบาทมันแข็งนะคะเวลาคูณตัวอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยผลตอบแทนมันไม่ขึ้นนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของ ค่าปัจจัยเรื่องค่าเงินที่ส่งผลกระทบกับทองแต่ทีนี้ถ้าคนอยากจะลงทุนในตอนนี้เพื่อหาโอกาสในเรื่องของผลตอบแทนที่สูงขึ้นก็ต้องลงในกองที่เป็น USD นะคะเพราะว่าทิศทางมันจะไม่ได้ถูกในเรื่องของค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้แหละค่ะก็ต้องไปดูนิดนึงแล้วก็ ตัว demand อันนึงที่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ demand ของในเรื่องทองนะคะ
ทองก็เป็นที่ต้องการครับในช่วงนี้ครับทองนะครับก็จะแบ่งไปเป็นพวกจิวเวลรี่ครับแล้วก็เป็น ทองแท่งนะครับแล้วก็เป็นความต้องการของธนาคารกลางนะครับแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วก็กอง ETF ที่เข้าซื้อครับตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่ต้องการในช่วง เดียวกับก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วนะครับ
เขาแบ่งเป็นสีสีไว้นะคะน้องเช็คถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยเป็นในเรื่องของการใช้เป็นจิวเวลรี่เป็นเครื่องประดับนะคะแล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นทองแท่งที่เก็บไว้เป็นเพื่อการลงทุนนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยเป็นเงินสำรองของรัฐบาลกลางแต่ละประเทศทีนี้ถ้าเราดูทิศทางแนวโน้มเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวสีชมพูมันขยับขึ้นที่เราพูดมาหลายๆครั้งว่าตอนนี้ Central Bank หลายๆแห่งนะคะรัฐบาลกลางหลายๆประเทศเนี่ย มีการสะสมการถือครองทองมากขึ้นดังนั้นเราก็จะเห็นเทรนด์แบบนี้แหละค่ะที่บอกว่าถ้าเราดูตั้งแต่ปีเอาในอดีตเลยนะ10 11 12เนี่ยตัวเลขมันไม่สูงเห็นไหมคะแต่พอมาดู22เนี่ยตัวเลขมันขยับขึ้นเหตุผลหนึ่งก็คนก็อาจจะกลัวการเสื่อมค่าของค่าเงินดอลลาร์ไหมคะก็หันมาถือทองมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงรัฐบาลกลางนะคะที่มาถือตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นส่วนอื่นๆก็เล็กๆน้อยๆนะคะเอาเป็นว่าหลักสุดหนักสุดของกองของทองก็คือเป็นการถือเพื่อ เป็นจิวเวลรี่นะคะแล้วก็รองลงมา ก็จะเป็นเรื่องของการถือในรูปแบบทองคำแท่งแล้วก็เหรียญ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ปัจจัยที่3ก็เป็นเรื่องของ ในเรื่องของตัว Central Bank นะคะทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงตัว ETF เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับในปี22ยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงปี 20แล้วอะไรเงี้ยตัว ETF จะมีบทบาทค่อนข้างมากนะคะดังนั้นเวลาเราจะดูทิศทางของทองเราอาจจะต้องดู Fund Flow ประกอบด้วยนะคะว่า Fund Flow จากแหล่งไหนที่เข้าไปแต่ตอนนี้ถ้าเรามองในเรื่องของจีนเปิดประเทศแล้วก็อินเดียเปิดประเทศแล้วกำลังซื้อดีขึ้นเนี่ย การบริโภคในรูปแบบของจิวเวลรี่เครื่องประดับเนี่ยน่าจะมี pent up demand ที่สูงขึ้นนะคะก็เป็นที่มาว่าหลังจากตรุษจีนเนี่ยคนจีนคงจะกลับมาซื้อทองและ Bank of America ก็บอกว่าทองจะพุ่งทะลุ 2,000 เลยเหรอคะน้องเช็ค
ครับ
ค่ะ
ทาง Bank of America ก็คาดการณ์นะครับว่าทองจะพุ่งทะลุ 2,000 เลยครับในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่าได้แรงสนับสนุนนะครับจากการที่เฟดชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ทำให้ดอลลาร์อ่อนนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ปรับตัวลงด้วยนะครับ
อย่างนี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วน้องเช็คตอนนี้ 1,920 อ่ะ มันก็อีกแค่80เอง3วันก็ถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูแนวต้านที่สำคัญตอนนี้แนวต้านเท่าไหร่คะมันเลยแนวต้านไปแล้วน้องเช็คเพราะว่ามันวันนี้มัน
ครับ
1,200 1,900 เอาตีไปว่า 1,930 ถ้ามันทะลุแนวต้านได้ก็ 1,980 แล้วก็แนวต้านสำคัญก็ 2,000 นะเนาะเหมือนที่ Bank of America บอกทีนี้ถ้าบอกว่าไปถึง
ครับ
2,000 ได้ก็ใครที่ลงระยะสั้นก็ขายนะแต่ถ้าใครมีความหวังกับทองแล้วมองว่า ตัว ค่าเงินยังมีความผันผวนแล้วก็อยู่ในทิศทางที่อ่อนค่าอยู่เนี่ยการถือทองไว้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งปีเลยนะคะแล้วก็ เรายังไม่นับถึงเรื่องสงครามที่แบบจะทะเลาะกันต่อไหมหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ทองมีความน่าสนใจนะคะแต่การถือทองเนี่ยถือไปสักประมาณ 5% ก็พอนะคะไม่เกิน 10% นะคะอย่าไปถือเยอะนะคะเพราะว่า ทองก็เป็นสินทรัพย์อันหนึ่งที่เอาไว้เพื่อกระจายความเสี่ยงนะคะไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่จะเอาไว้เพื่อหาผลตอบแทน ทั้งหมดของเงินลงทุนที่เรามีนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งค่ะน้องเช็คมีอะไรจะเสริมไหมคะว่าราคาทองในจุดไหนที่ควรจะซื้ออะไรได้หรือยังคะ
ครับก็แนวต้านสำคัญนะครับก็อยู่ที่ 1927 นะครับก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าคนที่ชอบดูเทคนิคนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก investing.com นะครับทาง moving average technical อะไรต่างๆ IS นะครับก็เป็น buy หมดเลยนะครับเป็น strong buy หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบดูเทคนิคนะครับ
ค่ะก็ดูประกอบกันนะคะเวลา สินทรัพย์ทุกอย่างนะคะก็คือดูในเรื่องของ มูลค่า Fund Flow แล้วดูในทางเทคนิคแล้วก็ดูแต่ทองนี่มันดูพื้นฐานอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าทองมันไม่ได้มีเรื่องของปัจจัยพื้นฐานอะไรก็ดูเรื่อง Fund Flow แล้วก็การเข้าไปลงทุน ในรูปแบบต่างๆของนักลงทุนนะคะทองก็เป็นสินทรัพย์ทางเลือกอย่างหนึ่งแค่นั้นเองไม่ใช่ core asset เพื่อการลงทุนนะคะก็จะย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าถือทองอย่าถือทั้งหมดนะคะของเงินนะคะถือแค่บางส่วนพอนะคะ